สวัสดีครับ เล่าเรื่องพระวันนี้เป็นตอนพิเศษ ไม่ได้เป็นเรื่องเก่าที่จะมาเล่ากัน แต่เป็นเรื่องปัจจุบันเป็นเรื่องของบุญกุศล เมื่อ เราชาวพุทธเมื่อออกพรรษาแล้ว เราจะมีเวลาเพียง1เดือน อย่าลืมนะครับ1เดือนคือ การทอดกฐิน หลังจากวันที่ออกพรรษาจนไปถึงวันสุดท้ายวันลอยกระทงจำง่ายๆ ระยะเวลาประมาณ1เดือนจะ ตามพุทธบัญญัติแล้วกำหนดให้มีการทอดกฐิน ทอดกฐินแตกต่างจากทอดพระป่าอย่างไร พระป่าทอดเมื่อไหร่ก็ได้นะแต่กฐินจะกำหนดช่วงเวลาเฉพาะ หรือเป็นบุญจำเพาะ ในการที่จะทำของแต่ละวัด วันนี้กล่าวถึงพระเดชพระคุณพระครูสิทธิพิมลหรือหลวงพ่อจักรจัตตมโลแห่งวัดชุ้ง ตำบลเมืองเก่าอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีท่านเมตตาอธิษฐานจิตหรือเรียกง่ายว่าปลุกเสก ภาพหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ เรียกว่าผมขอใช้คำว่าเสกเข้มเนื่องจากโดยวัดปฏิบัติของท่านแล้วท่านจะสวดมนต์ ช่วงบ่าย นะประมาณบ่ายสามอีกครั้งหนึ่งคือประมาณเที่ยงคืน หรือช่วงดึก ท่านได้เมตตาอธิษฐานจิต ภาพหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เริ่มตั้งแต่อย่างนี้ก่อนครับ กฐินวัดชุ้ง คือวัดของหลวงพ่อจักรเองกำหนดทอดวันที่ 23 ตุลาคม 2564 ด้วยสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ทางวัดจึงจัดการทอดกฐินแบบ New Normal ให้ทุกคนได้ร่วมบุญกันแต่เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาในเรื่องของโรคระบาดโควิด เลยเปิดการจองกฐินออนไลน์เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ของทางวัดนะครับวัดชุ้งเสาไห้สระบุรีแล้วไปติดตามรายละเอียดกันผมแจ้งก่อนคร่าวๆว่าทางวัดกำหนดไว้อย่างนี้นะครับทำบุญเท่าไหร่ก็ได้ตามจิตศรัทธาแต่ว่าได้กำหนดกองบุญกฐินไว้ที่999 บาทโดยมีของที่ระลึก เป็นสำหรับผู้ร่วมบุญมอบให้คือเป็นเหรียญสร้างบารมีเนื้อทองฝาบาทนะฮะซึ่งจะไม่มีให้บูชาในชุดของรายการวัตถุมงคลสร้างบารมีจำนวนทั้งสิ้น4เหรียญและก็จะมีเหรียญแม่นะฮะซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามและมีความหมายมากฮะของหลวงพ่อจักรให้อีก2เหรียญ และที่เกริ่นไว้ครับภาพอัดด้วยกระดาษถ่ายภาพอย่างดี ขนาด 8x10 ฉากด้านหลังเป็นสีเขียวสีเขียวสดใสสีเขียวร่มเย็นสีเขียวสดชื่น นะฮะมอบให้ทุกท่านโดยหลวงพ่ออธิษฐานตามที่ผมแจ้งไปแล้วคือวันละ2เวลาเริ่มอธิษฐานตั้งแต่ วันที่อัดคลิปอยู่นี่นะฮะจนถึง เวลาที่ทอดกฐินแล้วทางวัดจะจัดส่งภาพพร้อมวัตถุมงคลตามที่อยู่ที่ผู้แจ้งความประสงค์จะร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินกับทางวัดชุ้ง ทางวัดก็จะจัดส่งไปให้ภาพนี้ เป็นภาพองค์หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์หลังจากปิดทองทั้งองค์นะฮะและเป็นภาพที่ถ่ายโดยผู้เล่าเป็นผู้ถ่ายเอง โดยที่ ไม่ได้ตกแต่งใดๆทั้งสิ้นยกเว้นเปลี่ยนฉากหลังเป็นสีนะจะเป็นภาพที่เริ่มจะเห็นกันแพร่หลายภาพนี้มีลิขสิทธิ์นะครับขออนุญาตแต่ว่าถ้าใช้ในการทำบุญเนี่ย วันนี้ นำมาเป็นมอบเป็นของที่ระลึกหรือว่าเป็นที่ระลึกงานทอดกฐินของวัดชุ้ง อีกสักหนึ่งวัดครับที่หลวงพ่อจักรเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก ภาพเป็นภาพพื้นหลังจะเป็นสีฟ้า สืบเนื่องจากทางโรงเรียนเกตพิชัยวิทยานะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนชื่อดังของจังหวัดสระบุรี ได้มีจิตกุศลแจ้งความจำนงว่าจะเป็นต้นกฐินหรือเป็นเจ้าภาพต้นกฐินของวัดหนองไทรอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลคลองเรืออำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีโดยที่มีท่านดร.พระครูอาทรกิจจาภิรักษ์รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดหนองไทรนะและมีทางโรงเรียนเกตพิชัยโดยท่านผอ.ณรงค์และภรรยาและก็รวมทั้งท่านดร.สุปีดีเกตพิชัยแล้วก็ผอ.อโนไทยโรงเรียนเกตพิชัยมีทั้งหมด2สาขานะครับอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทและอยู่ที่อำเภอเมืองสระบุรีตรงบายพาส ก็จะมีภาพอย่างนี้ครับจำนวน 1,000 ภาพขนาด 5x7 นิ้วอัดด้วยกระดาษภาพถ่ายอย่างดีหลวงพ่อจักรจตมโล อธิษฐานจิตให้เช่นกันวันละ2เวลามอบให้กับผู้ศรัทธาทุกท่าน ท่านนี้ สำหรับท่านที่ประสงค์อยากร่วมบุญกับทางกฐินวัดหนองไทร 1 ติดต่อทางวัดโดยตรงนะฮะเป็นเรื่องของทางวัดอยู่แล้วนะครับบุญกฐินปีละครั้ง 2 ติดต่อที่โรงเรียน เกตพิชัยวิทยาทั้ง2สาขาทั้งที่พระบาท และที่สระบุรีหรือท่านใดเป็นผู้ปกครอง หรือพุทธศาสนิกชนท่านใดประสงค์อยากร่วมบุญกฐินนี้สามารถติดต่อได้กับเจ้าหน้าที่หรือคณะครูโรงเรียนเกตพิชัยได้ทั้งสองสาขาได้บุญ ได้ภาพหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ นะฮะพิมพ์ด้วยกระดาษอย่างดีหลวงพ่อจักรจตามโลแห่งวัดชุ้ง ตำบลเมืองเก่าอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเมตตาอธิษฐานจิตให้ และ EP นี้เป็น EP พิเศษ ขอให้ทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลตามความเหมาะสมตามความสมควรในบุญกฐินนี้เราชาวพุทธยังไงขาดบุญเสียไม่ได้แต่อย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยในยุคโรคระบาดโควิด -19 ขอให้ทุกท่านประสบ โชคชัยประสบความสำเร็จและได้รับในบุญกฐินครั้งนี้โดยทั่วกันขอบคุณครับสวัสดีครับ